สบายดีพี่น้องสบายดีบัดทุกคู่ทุกคนเด้อสมองสบอนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอัมนะพี่น้องเด้อ
มวยเอ้ย
แต่ว่าเป็น
ยับ กว้างๆอีกนะก็ได้ผ้านะผ้าโตผ้าตอก
เสียง
สบายดีป่าลุงบอกว่าก็แซ่ส่องน้องอ้ำไปเรื่อยป่าลุงก็คนใหม่นะ
เออ มาดิเออ
สบายดีพี่น้องกินขอมีน้ำกันเด้อ
อืม
สบายดีป่าลุง
อืม
หัวหมี่พี่น้อง
สบายดีสบายดี
อางุน
สบายดี
นี่สบายไป
สบาย
นี่ก็สบายเดียว
สบายดีพี่น้องมากินขัวมีเด้อ
ขัวหมี่พี่น้องมื้อนี้น้องอ้ำเลี้ยงขัวหมี่ สู่ครอบครัว สู่ลูกสู่หลานกินพี่น้อง
อันเด็ก
ไปอะไรระเบิด
อันนี้
สู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวอะไรเป็นมือกล้องให้น้องอ้ำพี่น้อง
น้ำตาลน้ำเกลือ
โธ่ อีหยังอันนั้นนะให้น้องนุ่น
แจวอันนั้นเนี่ยแจวลูกซี่
โอ้เพิ่นสิมากินกับอันนี้นะ
แม่น
โอ้
อยู่นะบริษนะบัด
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป่ะลุง
มัน ป้าทำกินจะอิ่ม
น้องมีกับมาน้องออนพ่อเฒ่าห้า
สามี เฮาก็เอิ้นสบายดีสามีกินจะอิ่ม
กิน กันเด้อ
งูก็กินบ่
มาพี่น้องหมดจอมาเลยพี่น้อง น้อง
อ่างูก็กินแล้วไป
ใส่น้องเก๋ได้สะ เอ้ยน้องมวยเด้ น้องมวยเด้
ใจ โจกับดีแดงเสือ
อืม
ทอง
ห้องกินเยี่ยชัวก็โหด
โอ้ย
สลองพี่น้องหนึ่งพันสับ
ทางหนาวทางหลัง
อันนี้มันจะล่มมันคือมันเหลือง
ยังใส่เสื้อพิษเอาทางหน้าเพชรทางหลัง
เออ
โอ
ทางใดก็ได้ดอก
้ คือบ่ใส่มาโลด
ช่วย
มันเหนียวอ่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
สีมืออันพ่อน้ององุ่นได้นี่นะ
อะไรคนคืออมไม่ถูก
สีมือพ่อน้ององุ่นเพิ่น โชว์สีมือ
อืม แช่แช่แช่
แซ่บแซ่บพ่อเฒ่าหาวะ
อ่านี่
หมดจอมาพี่น้อง
ทานเด้อจะไม่เข้ามา บ่เท่และยานหมูบ่มักเนาะ
หมดจอมาพี่น้องเอ้ย
เหนียวขนาดกินกับลูกศิษย์
อาจจะมีบ่
มาเบิดได้ทานเด้อว่าสิ
เสร็จยังเหนียว
มันจะล่ม
โอ้
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกิน
ปาดสุด
ความมี
แดง
เอ้
แดงลืม
สบายดีสบายดีเด้อ
ถึงแล้ว
จะไปดีลูก
สบายดีเด้อ
สุดแดงอีกได้
กูมีแต่เดียวเลย
ใส่เดี่ยวใส่สินปะ
มัน
เอาเอาน้ำนี่นี่แซ่บบ่ลอย น้ำจะถูกเสียบ่
เป็นไงบ่อ้วน
อืม
สลองพี่น้องเอ้ยหนึ่งพันสับกว่านางสิได้กะ รอดล่มรอดตายแต่เหลือแต่ชั่วโมงพี่น้อง
เข้าห้องน้ำเขาว่ะ
ซอยเชียร์ซอยดันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อให้ผ่านชั่วโมง นางแน่
กูไปไอแก้วบอก
นางน่ะสิบ่มีฮอดซื้อเงินซื้อบัตรเติมเงินนะเดี๋ยวนี้นะ
นั่นนี่
ปิดเลยฮะโทรทัศน์
เป็นยังไงนะ
นางน่ะสิบ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงินแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กล้วยมันเหนียวปะเนาะ งานกินแล้วเข้าไปน้ำท้องกระบด
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อ
มุนคือเก่า มันมุนมันบอกมาเป็นแล้วแหละ
กินขอมีพี่น้องเอ้ย
พี่มานั่งพี่
พี่มือเพราะองุ่นพี่น้อง
มามาเลย มามาเข้ามานี่นี่นี่
อ้าวพี่น้องมีคนมารวมอีกแล้วพี่น้องน้องคิดน้องนิดพี่น้อง
ทางไหนสบายดีนะแม่ เดี๋ยว
เอาบ่กูนะ
สวัสดีปะลุง
เอ้ย
คนงามเนาะ
สวัส
<laughs>
เด้อ
ดีปะลุง
ป้าพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
คือสิกินปลาเอ่ยบ่ไรแหละพี่น้องเอ้ย
เห็ดซื้อลูก โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
ว่าหมอยังหวานอยู่
ให้ลูกให้หลานได้กิน
สลองพี่น้องสลองหนึ่งพันสับ
สลองหนึ่งพันสับในครอบครัวพี่น้องเอ้ย นางน่ะ
ไอ้เจ้ยบ่มา
เพื่อสิ เพื่อสิรอด
ลูกเอิ้นไอ้เจ้ยแน่ลูกแซ่บ
น้องเจ้ยนะบ่มาพี่น้องเอ้ย
เออเข้มแม่แซ่บ
มันจังบ่เปลือง กินจนอิ่มบ่ว่าเค็มบ่อ้วนนะ
เอานี่
เอออย่าเอาพอองุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าพี่มือพอองุ่นนี่บ่ตกจะเถื่อดอก
อืม
เอาเจอไก่
เออ
ก็ <laughs> อื่นองุ่นนะพี่น้องเอ้ยส่วน
เอาเจอไก่เลย
แหน่ น่ะ
ใช้น้องมวยได้จ้ะ
หมูมาก
โอ้ย กินหลายคนพี่น้องแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วมันได้แซ่บเลย
สลองหนึ่งพันสับของนาง ซอยเสียซอยด้านนางเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อน้องอำ
เป็นมนต์บ่เลย
ตอนนี้นะนางนั่นสิบ่มีฮอดเงินสิเป็นเติมเงินเลยเด่นนี่นะ จักบ่จักลูกกินนม บ่จัก
เอ๊ะ
เติมเงิน
เอาเลยเลย
มันเปลี่ยน
บ่จักอยากซื้อ ขนมให้ลูกกิน
ไม่เป็นไรกูไม่ได้คิด
พี่น้องเอ๋ย
ผ่านหนึ่งพันสับแต่ว่าเพิ่นเวลานี่ยังบ่ทันได้ผ่านพี่น้องเอ้ย ซอย
สลองหนึ่งพันสับเอื้อยบัวไลทงหนึ่ง
ซอย ซอย
สนับสนุนพี่น้องและกาแม่นางนุ่น
ซอยเสียซอยดันในเด้อพี่น้อง
สนับสนุน หนึ่งทงอีก
อืม
ฝากช่องน้องอัมเลยเด้อพี่น้อง จ้า
ซอยเสียซอยดันนางเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ในลังรุ่นล่ำบ่
ตากระปาบนางไป หามไปเฮียนกะเบิด
ได้ได้เลย
เมื่อยลงว่า
ครอบครัวทั้งพ่อองุ่น
เงินซื้อบัตรเติม
บอยโทรศัพท์มันเป็นยังไง
บ่ ไปเฮียนก็เป็นครูอาสาเนาะพี่น้อง ก็ฮอดบ่ได้มีเงินดับเงินเดือนดอก
เปิดโต๊ะ
ลบ
ยาแล้วมัน
เพื่อสิได้
อ้าวอย่าไว้ฮะ
เรียน
ยากับมานั่งกันก่อน
นี่แต่เฮิงอย่าไว้แท้
ยากับมานั่งกันก่อน
ทำว่าหุ่นจังดีเนาะ
หมอกินข้าวมานี่นะหมอนี่
พี่เอามาไป
ต้องแตะไปใช้ชู
ญาติได้ห้าบ่อี
อุ้ยสิแทงปากลูก
อืม
อยากกินเอาให้กิน
เบิ้ง
ญาติได้ห้าบ่อีอย่าซะ
อ๋อบอกว่า
อยากกินบ่ลูก เอาให้กินซะ
สีแดง
เออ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 คุณอยาก
บักกันลายก็เด่น
นี่ลูกนั่นนั่นนั่น
อืม
อ่ะแต่เป่าอีกเด้อ เป่าอีกเด้อ
เมื่อวันเกิดองุ่นก็องุ่นก่อนขาเป็ดบัดน่ะ
ป้าเธอจื่อไว้เด้อพี่น้องออกคลิปอย่างดีพี่น้อง ถ้าไผไผลืมกันเอาคลิปต้นนี้มันย้อนกลับ
ท่วงได้ท่วงได้ ที่หนาในวันเกิดองุ่นก็องุ่นเนี่ย
น้ำกินน้ำ
ย่างเป็ด
เอ้า อย่าแล้วอ่ะ
ไม่แท้
อ่านี่
ไม่อยากไว้แท้คุณคิดจะหึงเลย
อ่านี่
เรื่องล่ะ
สงสัยหมอนี่กินข้าวมาเลยเนาะ
น้ำกินข้าวบ่
มันได้กิน
จงไม่กินข้าวก่อน
เดี๋ยว
อ้าวน้ำกินข้าว
โอ้จงห่อกินข้าว
อ่า
อ่า
ได้กินยังบัด
ตัวกินจะดีมั้งเอากระจกท้องมาเจ๊หัว
ได้กินยัง เรื่องนี้จอกนี่
กินข้าวไว้กินข้าวนางวะ
นี่อันในหมออันเดียว
อืมจงไปบอกเบิ้ลนะมันมาเผา เป็นเว้นเนาะ
เอาแผลมันโลด
กลัวชุดนั้นมันทำ มาเมื่อมันมาทำอีกว่าจะบอกกลัวเมีย
เออ
อืม
อืมอืม
มันเบิ่งหายเจ้ย
ไปไป ไป
เดี๋ยวยังม้วนเนาะยังม้วนอ่ะเป็นติ๊กว่า
อียังลูกไม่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 
แน่
ไม่ไม่
เออ
ไปถึงข้างนอกแล้ว
อืม
แม่มาแม่มา
อืม อืมอืม
องุ่นวุ่นวาย
เนี่ยเขาได้นั่นเราบอกกินบอก
เออเดี๋ยวไป
เอากินกิน
บอกเอาใส่ปากลูกพี่คุณ
เออเฮ้ย
พี่น้อง
สบายดีป่ะลุงผมไปไป
แม่บ่เห็นอันนั้น
สบายดีป่ะลุงเหมือนองุ่น
น้ำมันเอา
องุ่น สบายดีป่ะลุง
เป็นไงเจ้าคิดแซ่บบ่
มาดู ไม่ได้ได้นะ
แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
สบายดีป่ะลุง เฮ้ยดูเฮ้ยดูสบายดีป่ะลุงนู่น ด
สาวคิดสาวีนิดพี่น้องแต่ถ้าเจอไอ้นั้น
นั่นนี่คนงามกันเลยหนามาหากล้องหน่อยว่า
บ่ค่อยได้ไป กินอยู่เฮือนผู้เฮือนคนเพราะว่านะนางบ่บ่มัก
พอได้ผู้บ่าวได้ฮะ
นางบ่มักกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้กล้องใช้ดี
มามา
ตามเช้ามันหัวดังเลยตามสี่ร้อย
มาแม่เอาใหายมา
ยอดวิวเลยตามสี่ร้อยแล้วนะ
อืม อืม อืม
มีเท้าหาได้เป็นผื่นเนาะ
อืม
ผื่นเต็มแขนนะ
มันเหาะ
อืม อากาศร้อนเขาก็สิตายเบิดแล้ว
มาเป็นมือกล้องแม่ค่ะกับเวลามากิน
แม่ แม่เขายัง
มา
บ่กินลูก
เคยเป็น
จำได้ว่าโลกเรามากิน
เอาอีกนะ
มา มานั่งโมยาแล้ว กินผู้เดียวบ่ได้แซ่บเด้มานั่นดอก
เป็นนายง้อเลย
เอาเจ้าโทษเราบอกแล้ว มันเดียวทั้ง เอาไว้ลูกเอาไว้
เลย
เอ้านี่ไม่แท้
อ่ะเปลี่ยนมือกล้องนะบาด
ไม่ได้บ่อิ่มเนาะอันนี้
อิ่มอิ่มก็มานั่งไปได้บอกอ้วน
สบายดีพี่น้อง
มาไว้พี่มานั่งพี่อะไร
น้องอาม่าสลองอันน้องอ้ำพี่น้องเอ้ย
น้องอามมาจะลง
มามาสลองอันหนึ่งพันสับของน้องอ้ำพี่น้องโอ้
ลืมเบิ่ง น้องอามมา
นั่นแหละไพ่กับบอกว่าหัวเนาะ
บ่ผิดบ่ถือแม่นบ่
แม่นว่าพิษว่าถือพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจหลายวะ
ขอโทษ
อืมตั้งใจอะไร
ขอโทษขออภัยแล้ว
บ่แม่นพี่น้องเป็นปิกนิกของเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าผิดดอกนั่นน่ะน้องอ้ำมาสลองน้องอ้ำน่ะ
ว่า
วิทย์เพิ่นจะว่าน้องอ้ำ
ของบ่ว่า
ไปน้องอ้ำน้องอ้ำสลองหนึ่งพันสาม
บ่หลายพอไปเช้าแน่ว่ะนักเลงไปเช้าอ้อยเบิ่งอยู่บ่อ้อย
บ่มีใบซ่ามีแต่ใบซิปไว้ละ
เนี่ยเดี๋ยวนี้มีมีไปห้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้
เขาไปหา
เพิ่นไม่ว่าหาซิปเอามาก่อน
อัน ผู้สาวว่ากันมีแต่น้องติวน่ะ <laughs> น้องติว
น้องอ้อยขี้เป็นบ่ลูก เป็นเสยเนาะอ้อเก่งเด้อน้องอ้อย
นักเลงไปเช้าเด้อ เห็นนะ
เอาอันนั้นมาให้นี่มือคนละได้บัดนี้
อันนี้อีกเลยเป็นเรื่องกินนี่
อ่าโอ้ยลูกอ่ะ
จะเอาออกมาเฮ็ดหยัง
บ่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 
แพง
อืมปลาโล
เป้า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 
ปลาโลนี่ไปกิโลเออ
อะแพง
บ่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 
นี่เขาเบิ่นแห้งแล้วค่ะ
ใช้ใส่เบิ่ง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 
นั่น
เพ่ง
ไปพี่น้องเอ้ย
เด้
เอาเพ่งเอามาดูมาดูมันบ่มันเจ็บ
เอาตีนใส่ตังนั่งตัวเองนั่งเองตัง
ผู้กินก็มีผู้ให้ก็มีละบาดนี้
เอ ออันนี้มาแม่ตีให้
ฟัง
หยุด
นี่
หยุดไว้ก่อน
นี่
อะไรบักอ้วนพี่มานั่ง
ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอ้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่องไปบนไลน์นำพี่
มาพี่คำนี้ มานั่งมา
ให้เพิ่นผ่านไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ
ผ่านอันชั่วโมงพี่น้องเหลือแต่ชั่วโมง
เอานะแม่เอาผมกันเอาผมกัน
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี
สบายดีสบาย
สบายด
สบายสบายดี
ดี
ี
บ๊ายบาย